สวัสดีค่ะ เด็กๆในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะวิชาดนตรีนะคะ สัปดาห์นี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะ นักเรียนได้เรียนในเรื่องของ วิธีการใช้และการเก็บรักษาเครื่องดนตรีไทยที่ทำมาจากไม้ใช่ไหมลูก นะคะ ส่วน สัปดาห์นี้ นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยนะคะ เรียนในเรื่องของวิธีการใช้และการเก็บรักษาเครื่องดนตรีไทยที่ทำมาจากโลหะ นะคะ พอสังเขปพอนะคะลูกพร้อมกันหรือยัง ใครพร้อมแล้วยกมือ เก่งมากค่ะ เรามาดูนะคะ อันที่หนึ่งคือฉิ่ง นะ ฉิ่ง วิธีการใช้นะคะ ควรระมัดระวังในการหยิบจับ นะเพื่อไม่ให้ตกหล่น เพราะจะทำให้เครื่องดนตรีนั้นอ่ะมันเสียหายได้ใช่ไหมคะ ต่อไป การเก็บรักษา นะ การเก็บรักษาอันที่หนึ่ง ใช้น้ำยาขัดทองเหลืองเช็ดทำความสะอาดทุกครั้ง ก่อนการใช้งานแล้วก็หลังใช้งาน ต่อไป ข้อ 2 เก็บในที่ที่เหมาะสมเช่น แขวนไว้ข้างฝา หรือนะคะหาถุงหรือกล่องมาใส่ให้เรียบร้อยนะคะ 3. ไม่ควร วางเครื่องดนตรีเนี่ยซ้อนกันหลายๆชั้นเพราะจะทำให้เนี่ยเครื่องดนตรีเสียหายเมื่อเราหยิบมาใช้งาน นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูเครื่องดนตรีชิ้นที่2ก็คือฉาบ เคยเห็นใช่ไหมลูก นะคะ ฉาบ เขาบอกว่าวิธีการใช้ก็คือ ไม่ควรนำฉาบเนี่ยไปเคาะหรือตีกับวัสดุอื่นๆนะคะ ต่อไป การเก็บรักษา ก็เช่นเดียวกับฉิ่งเลยนะคะ ก็ควรที่จะใส่ถุงหรือใส่กล่องให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน นะคะ เข้าใจไหมลูก สัปดาห์นี้ก็แค่นี้ นะคะ ไม่เยอะเนาะ ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะลูกนะคะ ส่วนการบ้านวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยนะคะ บอกวิธีการใช้และการเก็บรักษา เครื่องดนตรีไทยที่ทำมาจากโลหะ ฉิ่งกระฉาบ นะคะ เขียนสวยๆนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ เรามาทำความรู้จักวิธีการใช้และการเก็บรักษาเครื่องดนตรีไทยที่ทำมาจากโลหะ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ 1. ฉิ่ง วิธีการใช้ควรระมัดระวังในการหยิบจับ ไม่ทำตกหล่น เพราะอาจจะทำให้เครื่องดนตรีเสียหายได้ ต่อไปนะคะ การเก็บรักษา 1. ใช้น้ำยาขัดทองเหลืองเช็ดทำความสะอาดทุกครั้ง ก่อนใช้งานและหลังใช้งาน 2. เก็บรักษาไว้ที่ที่เหมาะสม เช่น แขวนไว้ข้างฝา หรือหาถุงมาจัดใส่ให้เรียบร้อย 3. ไม่ควรวางซ้อนกันหลายๆชั้น เพราะอาจจะทำให้ตกหล่นเมื่อหยิบมาใช้งาน 2. ฉาบ วิธีการใช้ไม่ควรนำฉาบไปเคาะหรือตีกับวัสดุอื่นๆ ต่อไป การเก็บรักษา มีวิธีการเก็บรักษาก็เช่นเดียวกับฉิ่งนะคะ เก็บใส่ถุงหรือใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนไม่เยอะนะคะ ให้นักเรียนบอกวิธีการใช้และการเก็บรักษา เครื่องดนตรี ฉิ่ง ฉาบ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ แล้วส่งในวันเปิดเรียนค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ